สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่า ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐได้เดินทางถึงกรุงเจสดาประเทศซาอุดีอาระเบียแล้วเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้เข้าพบกับเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบียที่พระราชวัง อันชาลามโดยทั้งสองได้ชนกำปั้นซึ่งกันและกันเป็นการทักทายเพื่อป้องกันการ ติดต่อจากโควิด สิบเก้า นะครับการพบกันระหว่างประธานาธิบดี กับทางด้านเจ้าชายโมฮัมเหม็ดเกิดขึ้นไม่ถึงสามปีหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศกร้าวว่าจะทำให้ซาอุดีอาระเบียเป็นประเทศที่โดดเดี่ยวจากการที่มีความเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมนักข่าวจามานคาชอกกี้ในอิสราเอลซึ่งสหรัฐกล่าวหาว่ามกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบียเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแต่พระองค์ปฏิเสธมาโดยตลอด เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวยอมรับว่าการพบกันครั้งนี้จะเรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแน่นอนโดยเฉพาะการที่สมาชิกพรรคเดโมแครตของประธานาธิบดีโจไบเดนแต่ว่าประธานาธิบดีสหรัฐตัดสินใจจะพบ เจ้าชายโมฮัมเหม็ดเนื่องจากว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดเพราะเป็นการทำงานร่วมกันง่ายกว่าการทำงานโดยไม่มีซาอุมากกว่านะครับ การเดินทางเยือนซาอุดีอาระเบียของโจไบเดนยังเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ราคาน้ำมันและก็ภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นในสหรัฐและทั่วโลกส่วนหนึ่งเป็นเพราะการที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนแต่ว่าประธานาธิบดี สหรัฐและก็คนอื่นๆยืนยันนะครับว่าการที่ซาอุดีอาระเบียเป็นประเทศเนี่ยที่มีน้ำมันเป็นจำนวนมากไม่ใช่ปัจจัยหลักของการเดินทางครั้งนี้ เจ้าหน้าที่อาวุโสของ สหรัฐอเมริกาบอกกับทางด้านผู้สื่อข่าวบอกว่าการพบกับผู้นำซาอุดีอาระเบียจะมุ่งเน้นในเรื่องการเพิ่มความเข้มแข็ง ของข้อตกลงหยุดยิงในเยเมนความสัมพันธ์กับอิสราเอลการตอบโต้ภัยคุกคามจากทางด้านอิหร่านและความร่วมมือทางเทคโนโลยีหลายอย่างรวมถึงเรื่องของ ห้าจี เรื่องพลังงานสะอาดโครงสร้างพื้นฐานและเรื่องของสิทธิมนุษยชนเสริมด้วยการหารือเรื่องอุปทานพลังงานโลกนะครับ การพบกันระหว่างทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐกับทางด้านเจ้าชายโมฮัมเหม็ดยังถูกมองว่าเป็นโอกาสในการรีเซ็ตความสัมพันธ์ ครั้งใหม่นะครับและหากการพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดีโจไบเดนนั้นอาจกลับมาติดต่อกับทางด้านมกุฎราชกุมารซึ่งเป็นเจ้าชายของซาอุดิอาระเบียอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้ทำ ลักษณะนี้มานานหลายปีอย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่สหรัฐคาดว่าผู้นำสหรัฐและซาอุดิอาระเบียและชาติตะวันตกเนี่ยนะครับรวมถึงชาติในภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นเนี่ยจะพูดคุยกันเรื่องของความมั่นคงทางพลังงาน ที่การประชุมสุดยอดคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับกับอีกสามประเทศในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และไบเดนนั้นจะร่วมมือกับผู้นำโลกเพื่อทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นลดลงนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่หลายคนนั้นจับตามองว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นเดินทางไปซาอุดีอาระเบียแล้วจะได้พบกับเจ้าชายหรือไม่ล่าสุดนั้นได้พบนะครับแต่ว่าการเจรจาเป็นอย่างไรนั้นไว้ช่อง THA Internews นั้นจะนำมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ